ขึ้นต้นไม้เอาจะปีนต้นไม้เอา งามโชคจะปีนต้นไม้แล้วค่ะดู
ตะปูตะปู
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในช่องงามโชคบักลา Family นะคะดู ทำอะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่ ได้ของเล่นใหม่ งามโชคหนีเที่ยวบ่นี่ มาเที่ยวกับใครเนี่ย มาเที่ยวกับพี่เวียได้อะไรกิน
ได้ กำปู
ได้กัมปู ไหนมันเป็นยังไงกัมปู เอ้ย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 งามโชคโอ้ โอ้โหพี่ให้มาออกกำลังกายนะคะวันนี้ เที่ยวอุ้ยอุ้ยไหนได้อะไรกิน นี่นะคะพี่เวีย
ไอ้เนี่ยมันเอางวงเข้าโป่งนั่นวะเข้ารู
ครับผม ผลไม้นะคะผลไม้บ้านๆนะคะไปทำใส่น้ำพริกเนาะ พูดแล้วน้ำลายไหล
กระโดดลงมากิน
ใครเนี่ยดูนะคะมีเกาะอยู่บนต้นไม้ด้วยนะวิ่งหนีขึ้นต้นไม้ กลัวงามโชคไล่ครับผมสวัสดีครับกลัวงามโชคไล่นะคะ โอ้ยนนทำอะไรอย่างนั้นลูกฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดู <laughs> ขาชี้เลย ขาชี้เลย โอ้ยเดี๋ยวตะปูมันจะปักหนู
มันเอางวงเข้าไปในรูนั่นเลย
เหรอ เอาออกลูกเอาออกเดี๋ยวน้องเดี๋ยวตะปูจะปักมือน้อง ไม่เอาไม่เอางามไม่เล่นไม่เล่น มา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 ดูยังจะไปอยู่นะคะดู
ต้องเล่นแบบนี้ เล่นจักรยาน
นู่นนะคะ หนีไปเที่ยวอยู่นู่น ดูพี่เอาไปทิ้งก็ยังจะเอาขึ้นมาอีกนะดูอะ อือฮึอือฮึ
เดี๋ยวตะปูปักขานะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นั่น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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่มีอะไรให้น้องเล่นนะ โอ้โอ้ตะเลิดมาหาจักรยานแล้วโอ้ โอ้โอ้จักรยานพังด้วยจักรยานเด้อโอ้จักรยานเขาพังลูกจักรยานเขาพัง จักรยานเขาพัง โอ้ยงาม งามไส้งามไส้เขาเรียกว่างามไส้ใช่ไหม งามไส้เขาตั้งฉายาให้ใหม่แล้วงามไส้ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไล่ ไล่แล้วไล่แล้ว เออเออเอองามโชคไล่แล้วงามโชคไล่เด็กนะคะ นายมาแล้ว อ้วน อ้วนอย่าพังรถพ่อ พังรถพ่อพังรถพ่อพังรถพ่อลูก
เป็นทุกอย่าง
เล่นทุกอย่างที่ขวางหน้าอู้ อู้ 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 อู้
นี่เล่นหลายรอบแล้วตรงนี้
นี่หลายรอบแล้วบนี่
ดูรอยสิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นู่นนะคะแม่วาดอยู่นู่น แม่วาสนากินหญ้าอยู่นู่นนะพี่เขาปล่อย ให้เดินกินหญ้านะคะ งามโชคทำอะไรอยู่นี่เนี่ย ฮะ โอ้ไปแล้วนั่นแม่ไปแล้วแม่วาดไปแล้ว ดูนะ ดูดูดู มาเล่นนานหรือยัง
แล้ว
นานแล้วกี่ชั่วโมงแล้วครับ มาตั้งแต่กี่โมง
มาแต่9 โมง
โอ้มาตั้งแต่9 โมง
เอาอาบน้ำ10 โมง
อ๋ออาบน้ำแล้วก็มากินหญ้าใช่ไหม
ยา
โอ้โหโหเขาให้มากินหญ้านะแล้วหนูมาทำอะไรลูก ฮะหนูมาเล่นโอ้ถ้าได้ลูกบอลนี่ดีเลยนะ เตะลูกบอลตรงนี้เนาะ
ลงน้ำเลย
โอ้ ได้ลูกบอลใหญ่ๆนี่วิ่ง โอ้ยงามไส้งามไส้งามไส้มาแล้วงามไส้มาแล้ว งามไส้มาแล้ว งามไส้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งามไส้มาแล้ว งามไส้จะไล่แม่แล้วเว้ย งามไส้จะวิ่งไล่แม่แล้วทำไงดี ทำไงดีโอ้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  ดื้อนะคะไม่สนเลย ไม่สนแล้ว
ไป
หนีกระโดดครับ
ขึ้นไปฝั่งนู้นวะอะไรฝั่งนู้น
งามโชคจะขึ้นต้นไม้ งามโชคจะขึ้นต้นไม้แล้วค่ะดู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 เอางามไส้เอาดึงขาดึงขาดึงขา
น้ำใจพี่ก้า
งามโชคจะดึงขาเด็กแล้วนั่นเด็กปีนขึ้นต้นไม้เลยนะคะ ไหนดูสิ โอ้
ก้ากระโดดขึ้นหลังเลย
กระโดดขึ้นหลังเลย เด็กๆพากันปีนขึ้นต้นไม้นะคะกลัวงามโชค งามโชคจะดึงขาลงมานะ
กำลังจะกินเลย
พี่เสียเขาก็ดูแม่วาดเฝ้าแม่วาดอยู่นู่นนะคะ
มาเล่นรองเท้าพี่
เอาเล่นรองเท้าอีกแล้ว เล่นรองเท้าเขาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เตะแล้วน่ะรองเท้าใครไม่รู้แหละ รองเท้าใครไม่รู้แหละเตะไปแล้วนี่นี่ นี่ของเล่นไม่มีใช่ไหมเล่นรองเท้าเลย เล่นรองเท้าเลย เตะไม่มีลูกบอลเอารองเท้าเป็นลูกบอลแทนแล้วนะ <laughs> เอารองเท้าเป็นลูกบอลแทนแล้วเอาไปแล้วนั่น ไปแล้วไปหาจักรยานคันเขียวๆนั่นแล้วเด้อนั่น
จักรยานมึงโดนแน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวไรอีกอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เวียมาแล้วมาเอาอีกข้างนึงแล้วคอยดูนะว่าเขาจะเอาไหม ดูว่าเขาจะหยิบไปไหมอีกข้างหนึ่ง หยิบไหมหยิบไหม นี่จะขึ้นต้นไม้เอาจะปีนต้นไม้เอา งามโชคจะปีนต้นไม้แล้วค่ะดู ดู ดูขึ้น ขึ้น
อันนี้นี่เสียวจัง
เอาปีนได้ไหม ปีนได้ไหมเนี่ย ว้าปีนไม่ได้เลย ปีนไม่ได้เลยทำไงดี ได้รองเท้าไปอีกแล้ว <laughs> เอาได้รองเท้าแล้วเฮ้ย
ไปเรื่องจะมาเอารองเท้า
นี่ใส่หลังเลยโยนใส่หลังเลย พี่เวียให้น้องกินดูซิน้องกินไหมลูก กินไหมไม่กินเหรอ
ถ้ากินในกับ
นะไม่ว่า วันนี้น้องๆปล่อยนะมานั่งเฝ้า เอ้ยเอ้ยพี่เวียพี่เวีย ไปแล้ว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 พี่เวียไปแล้วไปหามอไซค์แล้ว โอ้โห งามโชคก็สายเล่น ดู ดูโอ้โห ดูนะดู โอ้ ตดแตกอีก ตดแตกทะลุจอเลยนะงัดเอางัด เอ้ย เอ้ย แม่วาดเล่นโคลนนู่นนะคะพี่เสียนั่งเฝ้าให้แม่วาดเล่นโคลน สบายใจนางเลยนะคะ ไม่วาดสปาตัวซะแล้ว
กลับแล้วนะพี่ตาพี่ทำกลับแล้ว
งามโชคไม่มีลูกบอลเนาะถ้ามีลูกบอลนี่แบบว่าโอ้โหเตะตรงลานตรงนี้สบายเลย
นึกไปลงไปทางนั้นอ่ะ มันเดินอ้อม เกือบงามใส่
ตอนนี้แม่วาดมาถูตัวแล้วนะคะ นี่สปาตัวเสร็จแล้วก็มาถูนะคะ ก็คุณแม่ก็จะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะงามโชคบักหลา Family นะคะตอนนี้ฝนตกแล้วพี่น้องไปเด็กๆไปกันเร็ว สวัสดีค่ะ